ดูเหมือนว่าการแต่งตั้งคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อมาเป็นที่ปรึกษาของนายก หลายคนจะมองประเด็นหลักเรื่องของการไปสู้กับม็อบนะคะ ไปปลุกคนเสื้อแดงในส่วนของคุณณัฐวุฒิเหมือนกันนะคะ
ครับ
เรื่องนี้เราไปคุยกับอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นักวิชาการอิสระ อาจารย์ศิโรตม์บอกว่าไม่มองว่าตั้งคุณเต้นมาสู้ม็อบแต่มองว่าเป็นการต่อสู้นะคะ
อืม
ด้วยการทำสงครามวาทกรรม หรือว่าการต่อสู้ด้วยคำพูดมากกว่าอะลองไปฟังเสียงช่วงนี้ค่ะ
ณัฐวุฒิไม่เคยหายไปจากเพื่อไทยนะครับแต่การตั้งคุณณัฐวุฒิให้เป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันคือการที่คุณณัฐวุฒิจะมีบทบาทในการเป็นตัวแทนคุณแพทองธารนะครับหรือตัวแทนรัฐบาลในการตอบโต้กับฝ่ายต่างๆที่วิจารณ์รัฐบาลนะครับเพราะว่า ทางฝั่งเพื่อไทยเขารู้สึกตลอดเวลาว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักนะครับแล้วก็คนที่เขาพยายามจะให้ทำหน้าที่ในการอธิบายเรื่องต่างๆให้คุณแพทองธารเนี่ย ทำไม่สำเร็จนะครับอย่างเช่นคุณจักรภพเนี่ยก็ถูกเอามาใช้ในการเล่นบทบาทแบบนี้แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นใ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 นความกังวลของเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยคุณณัฐวุฒิคือ resource เดียวที่เหลืออยู่แล้วนะครับที่จะใช้ในการทำสงครามวาทกรรมนะครับหรือว่าในการอธิบายเรื่องต่างๆที่รัฐบาลเนี่ยในแง่ของโอเครัฐบาลอาจจะได้แต้มบวกหลังจากแจกตังค์นะครับแต่ว่าในแง่ popularity หรือความเชื่อถือในด้านอื่นๆเนี่ยมันยังดิ่งเหวอยู่
คืออาจารย์ศิโรตม์เล่าย้อนไปถึงเรื่องของการแต่งตั้งคุณจักรภพที่มีกระแสข่าวด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าหากมองว่าจะให้ใครสักคนมาเป็นตัวแทนของนายกในการตอบโต้ทางการเมือง
ครับ
หรือที่เรียกว่าสงครามวาทกรรม โดยเฉพาะตอนนี้ที่รัฐบาลถูกโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามแบบรายวัน คุณณัฐวุฒิคือคำตอบและตัวเลือกที่ดีที่สุดของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย เพราะมีประสบการณ์การทำม็อบ และมีฝีปากที่คมคาย แต่การตั้งที่ปรึกษาของนายกมาเพื่อตอบโต้ทางการเมืองแบบนี้ถือว่ามีข้อเสียเหมือนกัน เพราะหากวันนี้คุณณัฐวุฒิพูดอะไรที่ไม่เหมาะสม ย่อมเสียไปถึงนายก รวมถึงอดีตนายกทักษิณ อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะเสียไปด้วยค่ะ
ผมไม่อยากเห็นและผมไม่เคยเห็นการเอาตำแหน่งที่ปรึกษานายกไว้ใช้เพื่อการตอบโต้ทางการเมืองนะครับผมคิดว่าตำแหน่งที่ปรึกษานายกควรจะเป็นตำแหน่งที่มีความรู้ความสามารถมากกว่าใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยนะครับเพื่อไทยต้องการคนตอบโต้ทางการเมืองแต่ว่าคุณแพทองธารไม่ควรใช้ตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกเนี่ยเป็นเครื่องมือในการตอบโต้ทางการเมืองเพราะมันเท่ากับว่านายกเนี่ยจะเป็นส่วนของการเล่นกับความขัดแย้งโดยตรงผ่านตัวแทนคือคุณณัฐวุฒิณวันนี้ถ้าคุณณัฐวุฒิพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันคือคุณแพทองธารอยู่เบื้องหลังนะครับและมันก็จะคือคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังด้วยเพราะว่าผมว่าภาพใหญ่ตอนนี้คือคุณทักษิณเนี่ยพยายามจะรวบทุกคนที่เคยอยู่ในเครือข่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่คุณทักษิณเคยช่วยเหลือเคยให้ความอุปถัมภ์เนี่ยตอนนี้ต้องเข้ามาร่วมกันทำ Mission Impossible นะคือให้แพทองธารเป็นนายกให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้
คืออาจารย์ศิโรตม์พูดค่อนข้างชัดนะคะว่าไม่ว่านายกอิงเนี่ยจะตั้งใครมาเป็นที่ปรึกษาล้วนมีอดีตนายกทักษิณอยู่เบื้องหลังทั้งนี้จะเห็นว่านายกพอขึ้นมาเป็นนายกคนเก่าคนแก่ในสมัยคุณพ่อก็กลับมามีตำแหน่งในรัฐบาลโดยเป้าหมายสำคัญของคุณทักษิณอาจารย์ศิโรตม์มองว่าต้องการอุ้มรัฐบาลที่ลูกสาวเป็นนายกให้อยู่ได้นานที่สุดซึ่งไม่ใช่แค่คนในพรรคเพื่อไทยที่ร่วมอยู่แต่ก็รวมไปถึงคุณอนุทินและคุณเนวินจากพรรคภูมิใจไทยที่ก็ล้วนเคยเป็นลูกน้องเก่าค่ะ
ตอนนี้ ทุกคนที่เคยอยู่คุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณตามมาหมดนะครับผมคิดว่าอย่างคนหนึ่งที่เราพูดอย่างชัดเจนคือคุณพงเทพเทพกาญจนาออกไปอยู่ไทยสร้างไทยกับคุณหญิงสุดารัตน์อยู่พักหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไม่เคยไม่เคยถูกติดต่อจากพรรคเพื่อไทยยุคคุณเศรษฐาเลยแต่พอคุณแพทองธารขึ้นมาปุ๊บนะครับก็มีการประสานจากฝั่งคุณทักษิณให้คุณพงเทพกลับมาเป็นที่ปรึกษานายกทั้งที่คุณพงเทพเนี่ยห่างจากพรรคไปนานมากแล้วเพราะฉะนั้นคุณพงเทพก็ดีคุณณัฐวุฒิก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งการการพยายามจะทำให้มีการคุยกับฝ่ายคุณเนวินเนี่ยผมคิดว่ามันมาจากภาพใหญ่คือคุณทักษิณรู้สึกว่าจะต้องเอาทุกคนที่เป็นคนของตัวเองหรือเคยเป็นคนของตัวเองเนี่ยมาสนับสนุนคุณแพทองธารให้นานที่สุด นะครับไม่จะเป็นคุณพงเทพคุณณัฐวุฒิหรือว่าการเกิดเหตุการณ์ที่คุณเนวินไปคุยกับคุณทักษิณที่บ้านเนี่ยผมว่ามันเกิดในโจทย์เดียวกันคือคุณทักษิณต้องการดึงทุกฝ่ายดึงลูกน้องทุกคนเนี่ยมาค้ำยันบัลลังก์คุณแพทองธารให้ได้
ทีนี้ประเด็นที่คุณเนวินแล้วก็คุณอนุทินไปพบอดีตนายกทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่านะคะอาจารย์ศิโรตม์มองว่าไม่ได้เป็นการคืนดีกันแต่เป็นการจับมือกันเพื่อผลประโยชน์โดยเกมนี้มองว่าคุณเนวินไม่มีวันเป็นลูกน้องคุณทักษิณอีกต่อไปในเมื่อกุมเสียงในสภาสูงไว้ในมือแต่การเข้าไปพบเป็นการแสดงท่าทีสวามิภักดิ์เพื่อให้คุณทักษิณเนี่ยตายใจค่ะ
ภูมิใจไทยต้องการต่อรองอะไรกับเพื่อไทยอะคะอาจารย์หรือว่า
ต้องการ
มันมันมันเกี่ยวกับการที่แบบไปงานวันเกิดแล้วอยู่ดีไปพูดว่าเนี่ยอนุทินขอให้ได้เป็นนายกประเด็นนี้มันมันน่าจะพอมีน้ำหนักปะ
ต้องการ มีน้ำหนักแน่นอนครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันคือการประกาศว่าตัวเองเป็นรัฐเอกราชจากคุณทักษิณนะครับแพทองธารยังเป็นนายกอยู่อนุทินประกาศว่าผมพร้อมเป็นนายกมันคือการประกาศว่าเป็นรัฐเอกราชเพราะเมื่อประกาศแบบนี้เนี่ยนะครับคุณทักษิณก็จะเล็ง
อืม
คุณเนวินและคุณอนุทินเพราะฉะนั้นเกมของคุณอนุทินและคุณเนวินก็คือการทำให้เห็นว่ายังสวามิภักดิ์กับคุณทักษิณอยู่
อืมอืม
ที่จัดงานวันเกิดและพูดแบบนั้นเป็นเพียงแค่ลีลาแต่ทุกคนก็รู้ว่าเส้นทางคุณอนุทินตอนจบเนี่ยจะต้องเดินไปสู่การเป็นนายก
อื ม ค่ะ
แล้วคุณเนวินก็ต้องผลักให้คุณอนุทินเป็นนายกเพราะมันจะเป็นทางเดียวที่คุณอนุทินเออคุณเนวินจะใกล้ทำเนียบมากที่สุด
เออ
ถ้าคุณอนุทินไม่ได้เป็นคุณเนวินก็จะมีโอกาสเฉียดเข้าทำเนียบต่อไปได้เลยเพราะฉะนั้นเกมของคุณเนวินและอนุทินคือต้องเป็นนายกให้ได้แต่เป็นอย่างไรไม่ให้คุณทักษิณ จับได้คอมเมนต์แล้วกลายเป็นศัตรูกัน
เออ เขาจะจับ
อาจารย์ศิโรตม์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าสมประโยชน์ทั้งคู่นะคะและเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายต้องการประกาศให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ด้วยว่ากำลังจับมือการต่อสู้กับนิติสงครามโดยฝั่งพรรคเพื่อไทยคุมสภาล่างและพรรคภูมิใจไทยคุมสภาสูงค่ะ